สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ย้อนคำพูดภรรยาเมฆวินัยคู่ชีวิตคอยเคียงข้างทำทุกคนน้ำตาไหล จากกรณีอดีตพระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร เสียชีวิตอย่างสงบหลังต่อสู้อาการป่วยโรคตุ่มน้ำพองมาหลายปี ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าภรรยาคู่ชีวิต เออรชัญญา คอยดูแลเคียงข้างไม่ห่างจนหลายคนชื่นชมอย่างมากกับรักแท้ของคู่นี้ หากย้อนคำพูดสาวเอถึงการป่วยของสามีที่ทำทุกคนน้ำตาไหลตามตามกันเจ้าตัวเคยเผยว่า เราแต่งงานกันเพราะเรารักกัน เราไม่ได้มองปัจจัยอื่นเลยทุกวันนี้ถึงแม้เขาจะป่วยพี่ยังกอดหอมเขาตอนที่เขาน้ำเหลืองออกพี่ก็ยังหอมเขาเหมือนเดิม